ไงครับ ผมTooNเองวันนี้เราก็มาไต่ปลากัดกันดีกว่านะครับนะ เพราะว่า <laughs> มันจะ 21 นาฬิกาแล้ว จะ 3 ทุ่มแล้ว ใช่ไหมวะ ไม่ช่างเลย เรามาไต่ปลากัดกันดีกว่า เนื่องจากว่า Wi-Fi ไม่มีนะ โอเค เปิดทุกตัวเลย ตั้งแต่ผมลงคลิปนกแก้วไปอ่ะ ผมไม่ได้ถ่ายคลิปอะไรดองไว้เลยนะครับนะ ไม่แน่คลิปนี้อาจจะลงพรุ่งนี้หรือลงวันนี้ก็ได้ รอให้ Wi-Fi มาก่อน แป๊บเดียว มาถ่ายคลิปเล่นดีกว่า เพราะไม่มีอะไรทำแล้ว มานี่ แล้วก็ไม่มีอะไรจะพูดด้วย เพราะว่าจะมาถ่ายปลาบ้าง เก็บไว้เป็นความทรงจำอีกหนึ่งคลิป แต่มันไม่แผ่เลยกันวะ ดูดิ นี่ เอ้า จิตลิดเราตายอีกแล้วหนึ่งตัว เป็นไรตายไม่รู้ ส่วนนี่ แบล็กยังอยู่ ทำไมนี่มันกลัวคนอ่ะ โอ้ พอกลางคืนไม่คึกกันเลย ไปอะไรกันหน่อยดี โอ้ มาถ่ายก็เสียเวลาเลย อะไรเนี่ย นกแก้วก็ได้เลย ปิดปิดปิด พวกพี่ไม่เล่น ไม่เล่นด้วย คือผมก็วางแผนไว้ตอนที่หลังจากที่ผมทำคลิปปล่อยปลาช่อนไปเสร็จแล้วผมจะมาเพาะปลากัดอะไรประมาณนี้นะครับนะ แต่ตอนนี้กำลังเลือกตัวเมียอยู่ แต่พอจะไปเลือกก็ผลัดวันประกันพรุ่งอยู่นั่นแหละ ว่าจะเลือกตอนไหนดี วันไหนดี พอจะเลือกก็ค่อยพรุ่งนี้ดีกว่า ค่อยวันนี้ดีกว่า พรุ่งนี้ดีกว่า เย็นนี้ดีกว่า สุดท้ายก็ขี้เกียจ สุดท้ายก็ไม่ได้เลือกนะครับนะ วันนี้เสียงเบาหน่อยเพราะว่าในบ้านก็นอนกันแล้ว ผมมาหนวกหูอยู่คนเดียวในห้อง อ่ะ ปิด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  ส่วนพวกนี้ที่ได้มาใหม่ก็แผ่ใจหมดแล้ว แต่พอมาถ่ายคลิปสภาพ <sighs> ก็เหนื่อยใจ เดี๋ยวไม่นานก็รอซื้อโทรศัพท์ใหม่ ไม่นานเลย โคตรนานเลย รอซื้อโทรศัพท์ใหม่นะครับนะ หรือว่า แต่ว่าเราหวังจะรอ กว่าจะรอผมซื้อโทรศัพท์ใหม่ ผมเอาเครื่องนี้ไปเปลี่ยนแบตก่อนดีกว่า แล้วก็ได้ถ่ายอะไรเยอะๆก่อน ไม่รู้ตอนได้โทรศัพท์ใหม่ยังจะชอบถ่ายคลิปอยู่อีกไหมอะไรประมาณเนี้ย โอเค มาด้านนี้ก็ได้ปะ ด้านนี้ขอให้ไปละ ตายไปสองตัวแล้ว ตัวหนึ่งนอนตายในขวด ตัวหนึ่งโดดออกมาตาย โคตรโคตรทุเรศ คือปลากัดผมจะไม่เลี้ยงสายแฟนซีนะครับนะผมจะเลี้ยงแต่ปลากัด หางสั้นมากกว่าเพราะว่าแฟนซีมันทำผมเจ็บไปมากเกิน เพราะไม่เคยได้แล้วก็ตายบ่อยมาก ปลาป่านี่ตั้งแต่เลี้ยงมากว่าจะตายก็นานนะอยู่ได้ประมาณ เกือบ2 ปีฮะ ปลากัดมันอยู่ถึง2 ปีไหมไม่รู้ดิจำไม่ได้สมัยก่อนเลี้ยงปลากัดป่านี่มันอยู่นานนะ ไม่แน่อาจจะหาพันธุ์อีสานมาบ้างก็ได้ ขอข้ามเรื่องปลากัดก่อนช่วงนี้ไม่อยากเลี้ยงแล้ว ปลากั้งก็เหลือแค่3 ตัวตัวใหญ่ ตอนนี้ก็คิดว่าจะหาตัวใหม่มาอยู่ไวเปอร์เราก็ตายคีรอบเราก็ตาย โอเคไม่แพ้นะขวดนึง ซึ่ง ผมคิดจะเลี้ยงกบด้วย แล้วก็กบนี่ สัตว์เอ็กโซน่าอาจจะเป็นสัตว์ exotic ประเภทแรกที่ผมได้เลี้ยง ซึ่งผมตั้งไว้ว่าอาจจะเป็น Argentina horned frog หรือว่า horned frog ที่เป็นสีสวยๆครับ เพราะ African blue frog นี่ ดูราคาดิ <laughs> แพงเกิน ก็ คนที่แนะนำให้เลี้ยงก็ ช่องที่เลี้ยงกบเลยนะครับนะพี่เกม ขอบคุณ มากที่แนะนำผมแต่ว่าขอโทษด้วยที่ผมยังไม่ได้ไปเลี้ยงเพราะเนื่องจากว่า งบประมาณยังไม่พร้อมเดี๋ยวเผื่อเอามาเลี้ยงแล้วก็ตายพอตายไปผมก็ทำใจไม่ได้อีก สงสาร ก็เลย เรียกว่าอย่างไรดีอยากจะเลี้ยงนะอยากจะเลี้ยงมากๆเลยแต่ว่างบมันไม่ถึงจริง ก็ เนี่ย โอเค กบนะซื้อได้แล้วนะแต่ว่า ใจมันอยากได้โทรศัพท์ ไปใส่นิ้วเถอะ ขอร้องไปใส่นิ้วเถอะ นั่นไงไปแล้ว เอาไปเลยลูกพี่ มันว่ามันอยู่ มันยังกลัวอยู่มันตื่น นี่หางขาดหางเรากลับมาดีแล้ว แสงทองแดงเฉยเลย ถ้าผมคนใต้ ดูนี่แต่ตอนเช้านะ ดูสภาพกลางวัน ดูสภาพกลางคืน นะ ไม่เป็นอีกแล้ว ก็ได้ ถ้าจะเป็นแบบนี้ก็ได้ ก็เดี๋ยวผมขอนั่งหยุดคลิปไปแป๊บนึงนะ โอเคลีลากันนัก เมื่อกี้ผมเอาขวดไปดันที่แบบว่าผมขยับขวดแล้วทีนี้มันไปดันที่ปลาด้วย โคตร ด่าตัวเองเลยโคตรชั่ว นี่แหละสิ่งที่ทำให้ปลากัดมันเปใส่กันได้ นอนดีกว่านะมันได้เห็นปลากัดชัดหน่อย อ้าว เอา ไหนวะเนี่ย รู้สึกว่าโปรปันหลักเราน่าจะมีปัญหาแล้ว น่าจะเครื่องรวน วันนี้ทำไมโปรปันหลักเรามีปัญหาวะ ลองดูไปเรื่อยๆ วันนี้โปรปันหลักมีปัญหาเยอะเลย ก็เดี๋ยว ตัวผู้ผมเลือกได้เลยนะครับนะ ว่าจะเอาตัวไหนไปผสมดีแต่ตัวเมียนี่ยังเลือกไม่ได้ คือตัวผู้ที่ผมตั้งเป้าไว้จะผสมนี่คือตัวนี้ นี่ก็ไอ้หมอนี่ ตัวพวกนี้กลัวตัวเมียกัดหางขาดหมดนะครับนะเพราะตัวเล็กกว่าตัวเมีย การเลี้ยงปลากัดนี่มันก็ต้องยากตรงที่ว่าอย่าให้ขวดไปโดนนะทีนี้มัน กระทบกันนะครับน่าจะไม่ปลามันตกใจ แล้วก็สภาพจะเป็นประมาณนี้เลย ส่วนปลากั้งนี่ไม่ค่อยมีปัญหาเหมือนปลากัดเท่าไหร่ เลี้ยงได้สบาย รับประกันเลยจากช่องคนใต้ เพราะผมเลี้ยงในขวดขนาดทำขวดจนกันยังไม่ตกใจเลย ดูปลากัดดิ สงสารนะ เวลานั้นมันตกใจเลยแค่ตันนิดเดียวนี่ดังเป้ง แล้วก็บอกสภาพจะอยู่ประมาณนี้เลย โอเคก็เดี๋ยววันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับนะมาดูปลาเล่นๆ เพราะ Wi-Fi ไม่มีมานั่งดูปลาดีกว่าโอเคตาเป็นปกคลิปก่อน ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ให้กับช่องคนใต้ ด้วยนะครับนะถ้าใครมีคำถามหรือว่าคำแนะนำอะไรก็สามารถบอกมาได้สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ครับ